สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องบ่าวรุ่งป้าลุงนะ กะสิมาเอาน้ำลงเนาะป้าลุงเนาะ กะหลังจากที่เฮามาแต่เอาน้ำส้างเนาะป้าลุงเนาะ สบายดีป้าดุย อ๋อ หยังอันนั้นน่ะ ใส่กับผู้สาว เบิ่ง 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 แหน่ไทย
สวัสดีป้าลุง
อ๋อ
ขึ้น ขึ้น
สบายดีเนาะ หน้าตาอย่างนี้สิมีผู้สาวนำเขา
แม่ ไอ้หนุ่ม
ไกลโพดเนาะ คันว่าถอยลงไปฮอดแล้วก็เทจ้าจ้า แม่น อันนั้นเลยบ่ลุง
สตาร์ท สตาร์ทใหม่ สตาร์ทใหม่ดู
ได้ ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มาเลยเว้ย กระบะนี่เลย โอ้ย
แล่มเลยเนาะ
ตักผู้เดียวก็แล้ว บ่าวดุยตักผู้เดียว
เออ เนาะ ไอ้ดุยบอกสิโชว์ฝีมือให้เบิ่ง บ่ได้เพิ่นอยากหามลง จับเทลงเป็นกระพุ้ยโลด เอ้ย
ผ่านโฆษณาแล้ว
อู้ อู้ แก้ว
เต็มสุด โอ้ มีทั้งตัวสองทั้งไหนเอา มันบ้านะ เอาแบบว่า ห่างกัน 1 วิกัน 1 วิกัน
อ๋อ ไอ้ดุยคันนั้นกว้างเลย
เขาก็ยังกว้างไปเลย
สามพอดีพอดีงามแล้วเนาะ ป้าดุยเพิ่นสิขยับรถเนาะป้าลุงเนาะ เดี๋ยวถอยหลังพอดีใส่เลย
เชื่ออยู่ว่าพูดละให้นะแม่นอยู่บ่
จักได๋ก็สิพอดีติเนาะ
เหลือ
เหลือ เพราะว่ากระพุ้ยมันหลาย ถอยจุใส่เลยป้าลุงเอ้ย จะฆ่าแต่แน่มันได้บ่ อีก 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 นิดนึง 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 หยุด หยุด <laughs> บอกพ่อ พ่อ ปัว บ่
ปัว
โป๊ะชี
เวียนเลย
ลุบ ลุบ
ลุบเลย ลุบเลย
ลุบเตย ลุบลอง
แตกไฟแตกมันไปเลย
แม่น
บ่าวดุย
เจ้าคือมาเฮ็ดแนวนี้ เนี่ย พอดีเลย เผื่อมาฮอดลงเป็นคืบคืบปลายเนาะ
เบิดสองคืบ เอาคืบหนึ่ง
ยนต์ พาโดยจะนาย ควัดกุ้มคนกุ้ม บอด
มาตามทาง
ลงอยู่บ่ในหัวหรือว่ามาถึงเลย
ทางขึ้นเลย
เอาจับกระโดดลงไปใส่ลุง
ในมองทาง
งัวประมาณที่แดงงัวหอดก่อน บ่เปิดชุดบ่ อย่าเปิดชุดหลาย พอลงอีก เอาเด้อ เอาจะไปหามัน เปิดชุดแล้วมันบ่แห้ง
จะทำยังไงลุง
อ่ะ หมอนี่ก็ตักไปคู่ตี
โอ้ แรงจัด โอ้ เพิ่นสิเอาลงเลยนะ
แม่นเนาะ เจจะขวางวับเลยเด้อ
<laughs>
ล้างแล้วเหรอมัน
กะละเอาตี
โอ้ย ล้าง เอาไปล้าง ไปล้าง
เด้นะโอน
ข้านลงเนี่ยนี่นะ
ตัก
นี่ตักก้นมันอยู่
มันยังมียังไง
บ่มีนะ
นิดเดียวนึง เซ็ตๆ นะก็พอ
เอาว่าจะมีพอดี
เอามัน
พอดี
มาตาม
เอาแซ่บเลย ลุงพูดว่าแซ่บลุง
เขาเอาผ้านั่นน่ะมาเคียน เขาก็คอยถอกลงท้องลงไปเลย
เอาเลยเล่นนะผ้านะ
ลองเบิ่งเนาะ แล้วให้ผ้าต้องเอามาน่ะ
สังกะสีก็ได้ห้องเลยก็เทสังกะสีอะไรจุบๆ ทั้งหมด
เออ
โอ้ ผ้าบ่รอด
มันได้ว่าที่เขากวดมา
บ่าวดูโซ่แห้งกัน
เลยไหม
ดีป้าลุง
ว่าสิเทอะนี่ บ่ได้ดูเลยเห็นนั่นน่ะ
ใจ เพื่อเรื่องไง
นั่นไง
เอานี่ นี่มันล้มหมด นี่มันใหญ่โพด
โอ้ย ไม่เหลือเยื่อใย
ลองถามด้วย ต้องดูนะ
เป็นแบบไหน
หาปูน้ำเจ้าก่อน
ต้องลงไปแบบสะอาดไปเลยนะ
ตามหลักอนามัยไปเลย
ลองเบิ่งซะก่อน
เอาเจียวทางตัวนี้ตัก
มันสิลงไว้อยู่บ่
ก็ซ้ำพอดีแล้วเผื่อเฮาตัก
ซ้ำพอดีอยู่แล้วซ้ำนี่เนาะ มันยังสะอาดเนาะ เห็นโลกตัวนั้นก็ได้
ต้องมาพร้อมนะ
เดี๋ยวหน้ามาป้า
ฮะ
เดี๋ยวไกลไหน
เป็นยังป้า
เดี๋ยวหน้ามา
เสียน้ำจังได๋
ว่ามัน
เอ๊ะ
โอ้ย ไปแล้วขี้ฝุ่นมันก็นอนอยู่พื้นโอ้
บ่เสียไปมัน
อ้าว
พอดีเลยเนาะ
ฮะ
ครับที่หากระตัก
มันพอดีเป็นโจกลงไป
เด็กใหม่มาใหม่
เป็นคุ้มลงไปพอดีเลย
อยู่ที่ตาย
ห่างมาข้างเขียว
น่ะว้าวมันแม่นเยอะ
<laughs>
เมืองดูน่ะขนาดต้องนะ
ไม่เป็นไรวะ
คอยสอบไหม
อะไรเฮ้ยมันคือพงลมนะนี่
เออคอยสอบ
เฮ้ยมันสิระเบิดได้น่ะ เอ๊ะบ่
เอาน้ำมาแทงจี
<laughs>
มันลงเลยน้ำแทงลง
เดี๋ยว
มันเป็นอะไร
พงลม
Stop stop
<laughs> เป็นอากาศดันกันว่า
แล้วโทรศัพท์มาจะมาปะอีก
จะแล้วลงเหยียบแต่พวกเวียนลง
กูยังน้อยโพด
มันบ่ขาดมันบ่คันแทงโลอยู่ฮะ บ่ต้องฮัดเมนก็ได้ฮัดเย็นเดียวก็ได้ให้มัน
โอ้ย
อากาศเข้าหน่อยนึงนี่นะนี่จับนะนี่เอาสนะนี่เอาจับเอา ฮัดไปทางนั้นแหละทางนี้จับ
อืม
ให้อากาศมันเข้ามันก็บ่ปรุง ลงมาจับเลยเฮาสิขึ้นไปตาก ดี
นี่ใครแน่
สบายอันนี้ไปแทงขาซื่อๆ
เออ
เออเอาจุกๆมาเลยเว้ย
ขันก้อนขันก้อน
จะขาด
ก็ได้ยังให้พาลุดปุดไปนั้น
ดูดิ
เริ่มแล้วนะฮะ พาสิลุยปวดลงไปหมดนะฮะ เจ้าก็พาหอดน้ำแล้วพระเจ้าน่ามาแล้ว
หยุดเรียบร้อย
มาแล้ว
มาแล้วที่ตองมาไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ใจเย็นๆลงคลิปก่อน
ฮะ ทำไม
บัว
เอ๊ะขี้เหนียวเยอะแล้วเอาเฮ้ยมาจับดูคนละส่วน
เยอะมันยังไม่ได้ลงว่า
ตกลงบอกให้พี่ไปถือก่อนเลยมา
เลย ได้หรอ
เอาไปเอา
อย่าเตี้ยแห้งเตี้ยแห้งนะจ้าลงเลยขางไม่ได้จับนี่
คอยทีคอยที
นะ
ใจเย็นๆ
น่ะ
เพื่อว่าเต็มซ้ำเขาว่า
มันปุ้ยหนึ่งนะลุง
บ่ เต็มเหรอ
มันก็คือหนึ่ง
กระโพดแล้วมันยาวอันนี้มันกลมเนาะ
บ่
อันนี้มันกุ้มเลย คุยแต่มันยาว
หมอนี่คือท่าซะเว้ย
แล้วขันฮะ
เป็นชั่วโมงเลย ปัดมันก็ได้
คอยสอบนะ
คือเห็นขันเดิม
คอยสอบกัน
อูบะ โปเช
เฮ้ยดิ ทันแล้วนะ
มาฮอนซ้าย
มัน2 ชั่วโมงแล้วมันผ่านไป
สั่นเศร้าคลิปโหวะ
มึงถ่ายทีไปไหนไปดิ
แล้ว
ถ่ายนี่มึงกัน
สบายดีป่าลุง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งด้วยป่าลุง
เลยเลย
ช่องแม่บ่าวรุ่งป้าลุงเอ้ย
ออกมาโลด
ตอนนี้ก็ 200 ซับแล้วป้าลุงเอ้ย ก็
กูก็สวดมึงเดียวอ่ะ
ให้ฮอด 500 ซับไว้เนาะป้าลุงเนาะ หรือว่า 1,000 ซับ โอ้ จิก ไล่จิกแล้วเพิ่นยังให้เลย
ตามันถือแล้วมันเหี่ยได้
อันนี้มาจ่อก้นมันจังลงไว
แนวนั้นน่ะ บ่ต้องตองก็อย่า คันแนวนั้นน่ะ เทเลย
พอบ่ เอาอีก
เอาอีกคู่นึง
อู้ อู้
กูเมื่อยกัน จับหนักตลอด พอแล้ว พอแล้วแม่ เอาตัวนั้นเลย ของมันมัดเลย แล้วมันเลือกกันนะพี่
เอาให้เหลือ
เอาให้เหลือ กันเหลือคือเก่าเลย นะ เอาโลด
เอาให้เหลือ นี่ หล่นออกเลย ให้มันออกเลย
ออกตรงนี้เนาะ ขออนุญาตพี่น้องเลย พอแล้ว เทดิน มาเลย
สะอาดปลอดภัย ไล่
ไล่ขี้เกียจ เอาเส้นหนึ่งก็พอเลย ยังสิตักกินอยู่ เอาเส้นหนึ่งมาพี่ พอดีทางหนึ่งนะ ให้หนึ่งนะ มาพี่ ครับ ลง ยัง
เต็มหน้าด้วยป้าลุงเอ้ย เกือบ เกือบ
มันสูบ นั่น ในอันห้องตู้นะ เออ
เย็นบ่
กินน้ำพอ
ก็เดี๋ยว
มันคือบ่อยากไหลตัวนี้
มันโจเกินหา
เออ เอาขึ้นมาสูงๆ มันอากาศบ่เข้า
มาฮอดนี่ก็บ่ลุงเอ้ย
มันใส่อากาศอีก
บ่ลุงก็สิจบคลิปเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้รับชมช่องบ่ลุงได้บ่ลุง จับสองไปแล้วกัน
เนี่ย
ขาดอากาศก็ตายแล้วอะ
โรงงาน
อันนี้คือมาตรฐานพี่น้องเอ้ย
โรงงาน
โดยบาตาบาหนึ่ง
โรงงานมาตรฐานเนาะ
คิดค้นมาเนาะ
ครัวฮอดโรงงานนี่เด้นี่นะ
ว่าแล้ว
สะอาด สะอาดคัก
ว้าว
เอาเนาะ มันมาตรฐานโพด
ขนาดไหนเบิดละ
ตัวนี้มาอยู่ แต่ที่กันเนาะ
มาครับอีกเลยนี่
บ่เอาดอก
ครับเลยลูก
กันเลย มันมาตรฐานเกิน
เดี๋ยวเอาไว้นอกแล้วเนาะ เออ ใส่ละแนวอัด
จังหวะ
เดี๋ยวมันถึงหอดเพื่อน จะไป
โค้งไปพูดเลยก็ไปจอดเติบนั่นแหละจังเอาตัวนั้นลง
โอ้มือตาเสือ
เอาก็พูดบ่ลงบ่ลง
อุ้ย ยังเอาลงมันยังกีบอยู่
อ๋อ
ยังเอากระพุ้ยลงที่น้ำจอดถึง
เอาน้ำลงบ่ลงไงบัดนี้
เร็วนะหมอนี่เสื้อผ้าเรื่องน้ำอยู่
โอ้โหสตาร์ทมือเงี้ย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 มันก็ยังใกล้เหรอวะนี่
โอ้รถไถสตาร์ทมือคักแน่
ตามือนะ
<laughs> อืม
ระวังหัวพิษ
ประแทกแล้วว่าสิชิมเบิดจัก2-3ตุกนั่นแล้วว่ะ บ่ยากบ่ยากได้ชิมเบิดทีมงานน่ะ11ตุกปลุงไง
บอกยังบ่แม่น
ใครอยู่ดอกเพิ่นบ่เห็นหยัง หาคะแนนคนเฮาอย่าบอกเลย <laughs>
ทางล่างมันบ่เนี่ย
น้ำ
มัน
<laughs>
หวาน
หลักอนามัยคักใสอิงติง อย่างน้อยสตาร์ทรถไปก็ยังดีว่ะ บ่ให้มันมอดเนาะ มาฮอดนี่บ่ลุงสิ